ขอเอาใจไว้มันกันเป็นพิเศษเลยนะครับ เพราะว่าผมจะพาคุณผู้ชมมาดูนี่ครับ สเก็ตบอร์ดที่ไม่ธรรมดา ที่บอกว่าไม่ธรรมดาก็เพราะว่าสเก็ตบอร์ดอันนี้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์แบบนี้ครับ เป็นฝีมือของเยาวชนคนรุ่นใหม่ เป็นผู้ประดิษฐ์คิดค้นและก็พัฒนาสเก็ตบอร์ดที่เล่นกันอยู่โดยทั่วๆไป ให้กลายมาเป็นสเก็ตบอร์ดที่ทันสมัยสุดๆเลยล่ะครับ
สเก็ตบอร์ดในปัจจุบันนี้ โดยส่วนใหญ่จะใช้เท้าเข็นไปข้างหน้า ซึ่งจะทำให้เหนื่อย ผมจึงมีแนวคิดที่จะพัฒนาสเก็ตบอร์ดที่ติดเครื่องยนต์ ซึ่งสามารถเล่นไปได้ไกลและสนุกมากยิ่งขึ้นครับ
ก็เรียกว่าสามารถเล่นได้อย่างสนุกสนานแน่นอนครับ เพราะว่าเขาได้ติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน 4 จังหวะแบบสูบเดียว วางไว้ตรงกลางลำ โดยที่เครื่องจะอยู่ระหว่างกลางครับแหมการเล่นก็ต้องอาศัยความชำนาญกันหน่อยละครับ ถ้าจะเลี้ยวซ้ายก็เอียงเท้าซ้ายไปทางซ้าย หรือถ้าจะเลี้ยวขวาก็เอียงเท้าซ้ายไปทางขวาเช่นกันสำหรับการเร่งเครื่องและการเบรกนั้นก็ใช้เท้าซ้ายเช่นเดียวกันครับทำได้ด้วยการหมุนเท้าซ้ายบนแป้นกระดานแบบนี้แหละครับ
Oh yeah, power skateboards. Switching. Open, off, open, left, right, turn left, turn right. Yeah.
พอปะ ตั้งหน่อยก็ได้บางมุม เอาไวๆเลยก็ได้ สัก20อะไรอย่างเงี้ยเห็นข้างล่างมาโชว์ข้างล่างหน่อย
ช้าหน่อยค่ะ
กล้องตามหน่อยกล้องตามหน่อย ดูไอ้เนี่ยล้อมันจะ เฮ้ยจอดเลยนะเดี๋ยวหมุนโชว์จอดเลย
พี่โอสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เอาไปต่อเข้าสักซอยหนึ่ง โอเคสวย
ซอยไหนซอยไหนตอนนี้เนาะ
เลี้ยวขวาไปเลย stop กดกระบนเสร็จ